ระวังภาษากายที่ทำให้คนไม่ชอบคุณค่ะ อย่างแรกภาษากายแบบหันตัวไปทางอื่น เขาหันหน้ามาหาเราแต่เราดันหันไปทางกำแพงหน้าต่างเพดานอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าแปลว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาโฟกัสเราไม่ได้อยู่ที่เขาเรากำลังหันไปอยู่ที่อื่นนะคะ คนไม่ชอบค่ะ อย่างที่สองก็คืออยากคุยกับเขาแต่นั่งกอดอกนะคะ ภาษากายที่กอดอกแล้วบางทีเงยคางขึ้น <laughs> หรือมองตาต่ำลงหรืออะไรก็แล้ว แต่แค่คุณกอดอกมันก็เหมือนคุณมีเครื่องกั้น มันเหมือนมี barrier มากั้นระหว่างคุณกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับคนพยายามอย่ากอดอกนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือเวลาที่คนคุยกับคนเนี่ยคุณควรจะมองที่ตาเขา แล้วสายตาที่คุณมองเขาก็ให้ระมัดระวังด้วย การมองไม่ใช่แค่มองอย่างเดียวแต่หมายถึงมองแล้วหน้าตาคุณเป็นยังไง สีหน้าสายตาที่แสดงออกมามันเป็นยังไง หรือเวลาที่เราคุยกับเขาแย่ที่สุดก็คือ ไม่มองหน้าเขาเลย มองเพดาน มองกำแพง มองคนอื่น หยิบมือถือขึ้นมาดู นั่งทำงานสายตาที่ไม่ได้อยู่ที่เขาแสดงว่าใจไม่ได้อยู่ที่เขา เขาไม่ชอบแน่นอน สุดท้ายนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำเสียงค่ะ คนจะไม่ชอบเวลาที่คนพูดจาแล้วมันห้วนมันแข็งนะคะ เวลาพูดอะไรให้ติดคะติดขาติดครับ บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจ แต่พอเราพูดห้วนจนเกินไปทำให้คนส่วนมากรู้สึกว่าเราไม่ได้ให้เกียรติเขา ดังนั้นถ้าไม่อยากให้เขาเข้าใจเราผิดเรื่องพวกนี้อย่าทำนะคะ